เราสามารถกินสลับกันไปเรื่อยได้เนี่ยความสุขที่เราเลือกได้นอกจากเลือกความสุขของเนื้อได้แล้วยังเลือกความสุขของการจิ้มของเราได้ด้วยอร่อยมากเอาเข้าปากแล้วแบบเอาลิ้นดุนมันละลายไปเลยข้าวที่มีแค่ที่ไทยเท่านั้น มัน simple มากคุณผู้ชมแต่โคตรอร่อยเลยอะไม่อยากผอมแล้วอะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่อาหารของเล็กครับผมโอ้โห วันนี้ ดูสิดูความเจริญสิคุณผู้ชม นานๆนานๆทีอาหารของเล็กเนี่ยจะได้มาแบบ มาตามเทรนด์กับเขาบ้างเพราะปกติแล้วคุณผู้ชมก็คงจะรู้ว่าอาหารของเล็กเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบ ไปตามร้านเก่าแก่เนาะไปตามย่านนู้นย่านนี้เนาะไปตามตลาดนู้นตลาดนี้ นานๆทีอาหารของเล็กนะฮะจะได้มาแบบเข้าเมืองมาตามแบบ ได้มาแบบลองร้านที่แบบเปิดใหม่กับเขาดูบ้างนะครับ อ่ะแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนตอนนี้อะไรอยากเข้ากล้องมากเหรอ
ไม่
อยากเข้ากล้องมากเลยเหรอ
ไม่เข้าไม่
ฮะ อ๋อนี่เดี๋ยวนี้คืออ๋อเข้ากล้องแล้วติดใจเหรอ
ดีแล้ว บีบให้อยู่ไง
อ๋อเดี๋ยวนี้เข้ากล้องแล้วติดใจนะ
เอาต่ออยู่ที่ไหน
อ้าวตอนนี้เราอยู่กันที่ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับเอ้ยไม่ได้พอดีผมเพิ่งกลับจากลอนดอนมาเพิ่งไปรับโบที่ลอนดอนมาตอนนี้เราอยู่กันที่ดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค เซ็นทรัลพาร์ค
บ้วนลิ้นทิ้งก่อนไหม
สิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะที่การมาเซ็นทรัลพาร์คเนี่ยคือ Roof Park ของเขาครับผม Roof Park Roof Park ของเขานะครับผมก็คือเป็นสวนลอยฟ้าของเขาเนี่ย เอาจริงถ้าเราไม่ได้มาตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจริงๆแล้ว ใจกลางกรุงเทพของเราอะ มีวิวสวยขนาดนี้อยู่ใครเคยเห็นภาพนะที่นิวยอร์กอ่ะเขายังมีเป็นสวนเซ็นทรัลพาร์คชื่อเซ็นทรัลพาร์คเลยของเขาแล้วเขายังมีตึกล้อมรอบแบบเนี้ย อันนี้คือ feel เดียวกันมากนะแค่เพียงแค่นิวยอร์กตึกสูงสูงตึกเขาจะสูงกว่าของเรามากๆเฮ้ยแต่นี่คือ ซีวิไลนะนี่คือความซีวิไลนะ เราออกมาจากชั้น 5 ในโซนห้างนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไป ในห้างกันไปดูซิว่า วันนี้ร้านที่เรามุ่งมาเนี่ย จริงๆเล็กอะโหยอาหารแบบประเภทนี้มานานมากแล้วร้านอะไร เข้าเซ็นทรัลพาร์คไปดูเลยดีกว่าครับ นี่ครับผมเราอยู่กันที่หน้าร้านที่เป็นจุดมุ่งหมายของเราในวันนี้แล้ว นั่นก็คือร้านคิวามิยะครับผม คิวามิยะเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นร้านอาหารประเภทแฮมเบอร์กช่วงที่ผ่านมาประเทศไทยฮิตเหลือเกินนะครับผมเมนูแฮมเบอร์กเนี่ยแต่ว่าร้านนี้มีความแตกต่างคุณผู้ชมเรียกว่าต้นตำรับเขาเนี่ยมาจากฟุกุโอกะครับผมเมืองฟุกุโอกะที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมซึ่ง เขาว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมี 11 สาขา แต่ว่าต้องรอต่อคิวเนี่ยต้องต่อคิวรอมาแบบ 2 ชั่วโมง ซึ่งตอนนี้เราไม่ต้องบินไปต่อคิวที่ญี่ปุ่นแล้ว ตอนนี้คิวามิยะร้านอาหารประเภทแฮมเบอร์กนะครับผมเขามาเปิดที่ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คแล้วอยู่ที่ชั้น 5 นะครับชั้นเดียวกับสวนลอยฟ้าเลย เลยคิดว่าคุณผู้ชมก็คงถามว่าเอาแล้วมันแตกต่างกับแฮมเบอร์กร้านอื่นตรงไหนสโลแกนของร้านนี้นะครับผมเขาชูโรงเลยก็คือความสุข ที่คุณเลือกได้เอง เอาละครับตอนนี้อยู่ในร้านคิวามิยะแล้วเอาจริงคุณผู้ชม บรรยากาศน่าอีสมาก คือที่ผมนั่งอ่ะเป็นโต๊ะนะเป็นโซนโต๊ะนะแต่ว่าเขามีโซนบาร์ คือนั่งบาร์ก็จริงเชฟไม่ได้ย่างให้นะเชฟเขาจะปั้นแฮมเบอร์กให้คุณสดๆต่อหน้าแล้วก็จี่ลงบนกระทะให้คุณนิดหน่อยให้เป็นระดับ rare แล้วคุณเอามาย่างเองต่อแล้วคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณชอบกิน แฮมเบอร์กหรือเนื้อที่ความสุกระดับไหน เมนูของเขาก็แน่นอนมีแฮมเบอร์กนะครับผม มีแฮมเบอร์ก
ที่ญี่ปุ่นเรียกว่าอะไร
ฮัมบากุ ฮัมบากุที่ญี่ปุ่นเรียกฮัมบากุเขายังมีเมนูแฮมเบอร์กนะครับผมซึ่งจะเป็นเนื้อวากิว 100% เลยนะมีให้เลือก4ไซส์นะผมมีตั้งแต่ S M L XL อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าคุณมาคุณอยากกินไซส์ไหนนะครับผมแล้วก็มีเมนูสเต็กนะครับผมอันนี้ก็เป็นสเต็กเดี๋ยวผมขออ่านภาษาอังกฤษแป๊บนึงนะ Experience the rich flavor and melt in your mouth tenderness of premium Japanese steak made with 100% Wagyu beef โอเค เป็น Wagyu beef 100% เหมือนกัน เป็นไงภาษาอังกฤษกูใช้ได้ปะ
ไปเรียนที่ลอนดอนมาเหรอ
ไม่ได้ไปเรียน <laughs> ไปรับเฉยๆนี่ขนาดแค่ไปรับนะก็ยังได้ภาษาอังกฤษขนาดนี้คนไปเรียนจะได้ขนาดไหนภูมิใจนี่ภูมิใจมาก สเต็กก็มีเหมือนกันก็เป็นวากิว 100% เหมือนกันนะครับผม ก็ยังมีไซส์ S กับไซส์ M นะครับผม120 กรัมกับ180 กรัมและคนที่ไม่กินเนื้อเขาก็มีเมนูหมูเป็นสเต็กหมูทงเทกิเป็นหมูก็มีเหมือนกันอ๋อที่สำคัญก็คือเขามีเป็นเซตข้าวซุปสลัดที่สามารถ refill ได้นะครับผม อ๋อนี่ทุกคนซอสอันนี้หลากหลายมากนะนี่ชอบเหมือนกัน นอกจากเลือกความสุขได้แล้วยังสามารถเลือกรสชาติที่ตัวเองชอบได้ด้วยเขามีซอสทั้งหมด 5 แบบนะผม อันนี้เป็นซอสแบบต้นตำรับจากญี่ปุ่นนะ อันนี้เป็นซอสคิวามิยะ อันนี้เป็นซอสหัวหอมโอ้ยผมว่าผมชอบซอสนี้แน่เลยมันแบบมีความข้นๆอ่ะมีเนื้อหัวหอมอยู่ อันนี้ซอสเนื้อคิวามิยะ คือ 3 ซอสเมื่อกี้เป็น 3 ซอสต้นตำรับจากญี่ปุ่น อันเนี้ย จะเป็น 2 ซอสที่มีแค่ในไทยเท่านั้นยูสุ pepper พอนสึซอสพอนสึผสมยูสุกับใส่พริกด้วย อันนี้คืออาคาคาราซอส คนไทยกินเผ็ดไง ก็ต้องมีอะไรที่เผ็ดๆมาเอาใจลูกค้าไทยหน่อย อันนี้เป็นเกลือฮิมาลายันครับผม อ่ะก็เรียกว่าคือจัดเต็มมากอ่ะ มีซอสให้เราแบบเลือกชิมได้ทั้ง 6 ซอส อันนี้ก็คือเป็นความชอบปัจเจกบุคคลเลยว่าใครจะชอบแบบไหนนะฮะ อ่ะแต่ว่าเราคงไม่ชิมซอสเปล่าเดี๋ยวเรารออาหารมารอเชฟมาปั้นเนื้อให้ดู แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันดีกว่าครับผม เชฟมาแล้วครับผมแต่ว่าเนี่ยดีมากเลยนะ คือเขามีแบบผ้ากันเปื้อนให้คือทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ตรงลิ้นชักคุณผู้ชม ลิ้นชักให้มีตะเกียบเหล็ก มีตะเกียบไม้ แล้วก็มีผ้ากันเปื้อน มีวาซาบิให้นะครับผมแล้วมีผ้าเช็ดมือให้ เรียกว่าสรรสร้างมาให้พร้อมอ่ะ พอโอ้ใหญ่นะเนี่ย อันนี้โอ้ยไซส์ XL ใหญ่มากนะ 320 กรัม มาเริ่มเลยครับเชฟ เราก็ลงไปงี้ ว้า ไม่ไหวเว้ย ขออนุญาตคุณผู้ชมครับ ก่อนไปกินเนื้อ ผมขอซัดข้าวก่อน แค่ข้าวนี่เป็นอัญมณีอย่างหนึ่งนะ มันมาแบบเงาเงาสวยๆอ่ะ คือข้าวเขาหอม แล้วก็มันเหนียวเหนียวหนึบๆอ่ะคุณผู้ชม ดีมาก โอ้ย เอาให้มันแบบตามสูตรเขาหน่อย แต่แบบกลิ่นมันหอมกลิ่นมันหอมลอยขึ้นมา เอาลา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 ขอเริ่มที่ซอสตัว basic ของเขาเลย โอ้ขอโทษสะบัดคำหยาบ แต่อร่อยมากกลิ่นเนื้อหอมมากๆอ่ะคุณผู้ชมเรียกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะ เราสามารถเลือกได้ในทุกๆคำว่าเราจะกินแบบไหนอ่ะมันก็เลยละลายเอาเข้าปากแล้วแบบเอาลิ้นดุนมันละลายไปเลย ตัว ซอสคิวามิยะเนี่ยมีความแบบหวานๆเค็มๆกลมกล่อมกลมกล่อมอันนี้เป็น basic กินง่ายๆกินง่ายๆถ้าเป็นร้านอาหารไทยเนี่ยซอสนี้ก็จะพริกกระเทียมลงไปหน่อยเวลากิน feel นี้ ชิ้นนี้น่าจะได้ที่แล้ว ซอสหัวหอม ผมชอบอันนี้ด้วยความที่เนื้อวากิวอ่ะกลิ่นเขาเป็นเอกลักษณ์มากกลิ่นเขาจะหอมมากๆซอสหัวหอมมันค่อนข้างเข้มข้นมันจะมีความเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆก็ยังไม่โกรธรสชาติเนื้ออยู่ดี very good อันต่อไปผมจะชิมซอสที่เขาเรียกว่า มีแค่ที่ไทยมีแค่สาขาที่ไทยนะครับผม เป็นซอสยูสุโคโชพอนสึนะฮะ อันนี้ออกเปรี้ยวพอนสึมันมีความเปรี้ยวอยู่แล้วเปรี้ยวๆเค็มๆใช่ไหมซึ่งสดชื่นอยู่แล้วอะแล้วมีความแบบเผ็ดแต่มันเป็นเผ็ดที่สดชื่นเพิ่มเข้ามาอันนี้ก็อร่อยอันนี้เผื่อคนญี่ปุ่นกินก็ชอบนะเรียกว่าต่อไป ซอสเผ็ดอาคาคาระ อันนี้ feel เป็นน้ำเหมือนน้ำมันพริกเลยนะอันนี้เผ็ดชัวร์ อร่อยมาก อุ้ยซอสนี้อร่อยมากแต่เผ็ดเรียกว่าพอเห็นหน้าตาตอนแรกเล็กคิดถึงพวกน้ำมันพริกของอาหารจีนอะแต่ว่ามันไม่ใช่อะมันเป็นพริกคนละแบบมีกลิ่นเครื่องเทศคนละแบบพริกกับเครื่องเทศเขาอะปั่นมาละเอียดมากอะเวลาเราจิ้มลงไปอะได้ตัวเนื้อพริกขึ้นมาด้วย ผมชอบอันนี้สุด มันสนุกเนี่ยเราสามารถกินสลับกันไปเรื่อยได้อะ ด้วยความที่เนื้อวากิวอะ มันค่อนข้าง มันเขาเยอะถูกไหมถ้าเกิดกินไปเยอะอ่ะมีสิทธิ์เลี่ยนได้มาตัดเผ็ดด้วยอาคาคาระนี้ อร่อยมากเยี่ยมมากให้ตาย คือเขาเป็นข้าวที่ คลุกไข่แดงมาก่อนแต่คือเมื่อกี้ถามเชฟแล้วครับคือมันไม่ได้มีแค่ไข่แดงเขายังมีไข่ขาวด้วยแต่แบบอัตรา2 ต่อ 1อ่ะสมมติไข่แดง2ฟองไข่ขาวฟองหนึ่งแล้วมาคลุกกับข้าวอะไรอย่างนี้ไงดีล่ะเอาไข่เลยนะ1 2 3โอ้ กาด โอ้หอมทรัฟเฟิลมาก มัน simple มากคุณผู้ชมมัน basic มากมันแค่ข้าว ไข่แดงทรัฟเฟิลแค่นั้นน่ะแต่โคตรอร่อยเลยอะ
แต่คือเขาจะผัดแบบดูแฉะ
เพราะว่าไข่มันเคลือบข้าวเยอะมากข้าวเนี่ยมันจะมีความแบบ หอมมันนัว กูไม่อยากผอมแล้วอ่ะกูไม่อยากผอมแล้วอ่ะ
หลายคนก็อยากให้กลับมาอ้วนเหมือนเดิมรู้ป่ะเนี่ย
หรอ
ไอ้ไม่ใช่อ้วนเหมือนเดิมกลับมาแบบมีน้ำมีน้ำมีนวลเหมือนเดิม
เฮ้ยบูลลี่เหรอ บูลลี่นี่หว่า น่าอีสมากเหมือนกัน ดูความชุ่มฉ่ำ เราเห็นแล้วเรารู้สึกได้ถึงความแบบพรีเมียม อันนี้เป็น feel ญี่ปุ่นเลยอันนี้เป็นแบบข้าวหอมแบบซีอิ๊วญี่ปุ่นแล้วก็ความข้นมันนัว นุ่มของไข่เมื่อนี้น่าไปได้ดีกับซอสคิวามิยะ เมื่อกี้เป็นแฮมเบอร์กไปแล้ว ต่อไปจะเป็นสเต็ก เป็นวากิวเหมือนกัน เดี๋ยวเชฟจะเอาเนื้อสดๆมาย่างให้เราประมาณหนึ่งเหมือนกัน แล้วเราก็สามารถเอาไปย่างต่อเพื่อเลือกความสุกของตัวเองได้ คือเชฟเขาย่างให้เราประมาณนี้เป็นแบบ medium rare จัดๆหน่อยนะฮะ จริงๆเนี่ยสำหรับวากิวอ่ะผมว่ากินได้แล้วนะ แต่ว่าเพื่อเพิ่มความ crust และความหอมของตัวเนื้อเราเพิ่มอีกนิดนึง โอ้โห ผมขอลองนี่ก่อนเลย จิ้มเกลือ วาซาบิวาซาบิ กินกับวาซาบิอร่อยมาก วาซาบิตัดดีมากๆเลยอะแล้วไม่ทำลายรสชาติเนื้อด้วยเยี่ยมมาก วันนี้ คุณบอลคุณดูมีส่วนร่วมอยากมีส่วนร่วมในเทปนี้เหลือเกินนะ คือพี่บอลน่ะตากล้องอ่ะบอกให้ผมอ่ะลองจิ้มไข่ไหมแต่หน้าเป็นงี้ ลองจิ้มไข่ไหมลองจิ้มไข่ไหม
น่ากูขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ย มึงแลบลิ้นด้วย ลองจิ้มไข่ไหม เนี่ย นี่อีกหนึ่งน้ำจิ้มนะที่ผมว่าเป็นของโปรดของใครหลายๆคนรวมถึงผมด้วยก็คือการกินเนื้อง่ายๆแบบเนี้ย จิ้มไข่ไหมเนื้อเขาอร่อยอยู่แล้วจิ้มไข่ลงไปแบบนี้ กินกับไข่ยิ่งนวลยิ่งนัว เข้าไปใหญ่เนี่ยความสุขที่เราเลือกได้นอกจากเลือกความสุขของเนื้อได้แล้วยังเลือกความสุขของการจิ้มของเราได้ด้วย อันนี้เลือกยากว่ะคุณผู้ชมถ้าจะบอกว่า ระหว่างแฮมเบอร์กกับสเต็กควรกินอันไหนมากกันอันนี้ มันต่างกันโดยสิ้นเชิงอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณมีจุดมุ่งหมายแล้วว่าคุณจะมากินแฮมเบอร์กให้ได้คุณสั่งชุดแฮมเบอร์กไป คุณมีจุดมุ่งหมายแล้วคุณจะมากินสเต็กให้ได้สั่งสเต็กไปแต่ถ้าเลือกไม่ได้จริง เรามีทางออกให้คุณครับผมเพราะว่าที่คิวามิยะเนี่ยเขาจะมีเมนูที่เป็น combo ด้วยก็คือจะได้ทั้งแฮมเบอร์กทั้งสเต็กครับผมจะมีให้เลือก3ไซส์ตั้งแต่ S M L นะฮะแต่ว่าสเต็กเนี่ยจะมาเสิร์ฟ60 กรัมในทุกๆไซส์เข้าใจไหม
ก็จะมาคู่กันเลยใช่ไหม
ใช่ก็จะมาคู่กันเลยแล้วที่น่ารักมากก็คือในเซ็ต combo อ่ะที่เพิ่ม80 บาทข้าวซุปสลัด เขาจะมี soft serve ให้คุณกินตอนท้ายแบบนี้ปิดมื้อ โอ้อร่อยมาก
รายการเรา
อร่อยมากหอมนมเป็นซอสเสิร์ฟรสนมโอ้อร่อยมากนี่มันอยู่ญี่ปุ่นเลยอะ ร้านคิวามิยะเปิด 10:30 นจนถึง 4 ทุ่มนะครับผมอยู่ที่ชั้น 5 ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับผมไม่เคยไปกินร้านนี้ที่ญี่ปุ่นก็จริงเพราะฉะนั้นผมอาจจะเปรียบเทียบไม่ได้แล้วที่สำคัญถ้าเกิดมากินที่ไทยเนี่ยมีซอส2ตัวที่ผมว่าอร่อยมากๆแล้วก็มีข้าวอีก2ประเภทข้าวผัด2แบบที่ไม่มีให้คุณกินที่ญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นใครสายเนื้อใครสายแฮมเบอร์กใครชอบอาหารประเภทนี้รีบมาคุณผู้ชมมาเดินเล่นกันมากินข้าวร้านนี้กันอร่อยมากจริงๆแล้วก็ ตอนนี้อาจจะยังมีแค่สาขาเดียวอยู่คุณผู้ชมแต่อนาคตไม่แน่อาจจะมีขยายสาขาไปอีกเรื่อยๆแล้วผมคิดว่ามียะผมมากินกันเยอะอาหารของเล็กวันนี้ นานๆนานๆทีจะเข้าเมืองอ๋อแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่แบบ รู้สึก อยากจะขอบคุณออกสื่อมากๆอยากจะพูดถึงเขาออกสื่อมากๆเป็นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มีผู้ใช้ YouTube ท่านหนึ่ง สนับสนุนรายการเรามาตลอด เป็นกด Super Thanks โอนเงินให้กับช่องของเราทุกวันจริงๆนั่นก็คือคุณวรพล
นั่นคือคุณ
C5F หรือวรพรผมไม่แน่ใจอันนี้ต้องขอบคุณมากจริงโอนมาทุกวันวันละ100 200ผมรู้สึกว่ามันเป็นน้ำชโลมจิตใจทั้งตัวผมและทีมงานมากๆน่ารักมากนะครับผมขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจากใจเลยครับผมอาหารของเล็กวันนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนวันนี้เราก็ได้แบบ นี่รู้เปล่าวันนี้เล็กไปงานไต้หวันมา คือทางเอเจนซี่ที่ทำการท่องเที่ยวไต้หวันเนี่ยเขาบอกว่ามันมี list นะว่า YouTube ประเทศไทยอ่ะในหมวดหมู่ต่างๆอ่ะใครอยู่อันดับเท่าไหร่กันบ้างในหมวดอาหารเราอยู่อันดับ 24 ของประเทศ <laughs> ไม่คิดว่าจะได้อยู่อันดับถึงอันดับนี้เหมือนกัน อยู่อันดับ 24 นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ติดตามกันมานะฮะ เราก็ยังทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละ แล้วก็จะพยายามที่จะหาคอนเทนต์อะไรมาให้คุณผู้ชมได้หิวได้สนุกกับเราไปเรื่อยๆนะครับผมอาหารของเล็กวันนี้เรื่องกินเราจริงจังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง วันนี้ลาไปก่อนครับผม กดแตงก็ได้ ให้ กดโอนก็ได้ล้อเล่นพอแล้ว วันนี้ขอบคุณมากๆครับผม บ๊ายบาย